ชื่นชมไงเป็นแฟนคลับ
จริงๆดูตลอดเลยดูตลอด
เป็นแฟนคลับ พี่จุ๋มก็เป็นแฟนคลับ
พี่หยงก็ดูเหมือนกันนะ
ก็ หล่อ all the time handsome
หลงแล้วสิ
เนาะแล้วก็แบบพี่ก็
ดูแป๊บนึงแล้วก็ออกไปอย่างเงี้ย
เดี๋ยวขอลงไปก่อนไปพักก่อนนะคะเดี๋ยวมาใหม่ขอลงไปพักก่อนขอพักก่อน
แต่ถ้าใครไปจี้จุดเขาไม่ได้นะ
ผมต้องไปพักแล้วครับผมไปก่อน
ถ้าแบบใคร
จริงๆ
ไม่ถ้าแบบใครพิมพ์แบบว่า
ไม่ดี
ไม่ดีกับเขาแล้วก็พูดไม่ดีกับเขาเขารีบลงไลฟ์เลย เขารีบลงไลฟ์แล้วเขาบอกว่าผมขอพักสักครู่นะครับเดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อน ใครมาด่าเขาไลฟ์ไม่ได้นะ
เห็ น เห็น
แล้วผมขอ ลงไม่เขาก็ตอบเขาก็ไม่เขาจะด่าเหมือนผู้จีนแบบเจ็บๆอย่างเงี้ย
เป็นไงครับ ใจละลายไหมครับผมหล่อไหม
ถ้าคุณเคยเรียนคุณเคยศึกษาคุณไปศึกษาดูนะครับ
ก็ กินกิน
แล้วสักแป๊บนึง
กินข้าวแล้วเช็ดปาก10 รอบคืออะไร
ไลฟ์เยอะแล้วก็ลงเนี่ย เดี๋ยวผมไปพักผ่อนนะครับเดี๋ยวผมมาใหม่ ให้พวกที่มาด่าเขาด่าออกไปก่อนแล้วก็มาใหม่
เสื้อไง สมมติเป็นเสื้ออย่างเงี้ยเขาก็จะแบบปิดแบบ
เขาจะดึงตลอดแล้วก็จับ หลังโกง
อ่ะฉันเหมือนนะฉันเป็นแฟนคลับอะแกดู
ยืนบางทีก็ยืนลง
ทุกคนกดซื้อให้ด้วยนะครับ
จากโทรศัพท์เครื่องนึง เขาจะมีเครื่องนึงดูอ่านคอมเมนต์
ที่
จำแม่น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเสียง
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาจะแบบทุ้มๆครับ
วันนี้มาในแบบลุค อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ
จบแล้วเหรอ
เห็น
มีอยู่แค่นี้แหละ character
เห็น
วันนั้นคนมาขอถ่ายรูปกับเขานะเขายืนไลฟ์อยู่หน้าคอนโดนะ
เห็น ทำอะไรกูไม่ได้หรอกเราจะทำให้กูจน เนี่ยเขาพูดเขา เอ้า
ก็เดี๋ยวดิ
เขาพูดอย่างนี้จริงๆอ่ะขอโทษหนูไม่ได้พูดหยาบด้วยใครมีลูกอุถูไว้
ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกเราจะทำให้กูจน ไม่มีกิน ทำอะไรกูไม่ได้ กูเขินอย่างเงี้ย
แล้วมาเองเขาก็ลงก่อนผมลงทำจริงก็ทำ
จริงๆพี่ผิด อ่ะ จริงตอนแรกไปดูเขาแพ้เครื่องอะไร
ไม่ เขาจะว่าใครที่เข้ามาป่วนผมนะครับ
แล้วเขาแค้นอะไรอ่ะ อ่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาแค้นอะไรครับ
คนด่าเขาแบบคน
กูเขิน
ด่าเขาอย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่าเรียกเสียอย่าเรียกเฮียอะไรนะอย่าเรียกเสียครับผมยังไม่ถึงขั้นนั้น
ก็มองเป็นแฟนตัวยง
ผมจนครับผมจนครับอย่าเรียกผมเสียผมยังไม่ถึงงานผมจนผมไม่อยากเรียกผมครับมันไม่ใช่ครับผมยังรับงานอยู่นะครับผมรับงานผมรับเป็นพรีเซนเตอร์ผมรับเป็นพระเอกละคร ผมรับงานนะคะผมรับงาน
อันนี้กู
อ๋อตอนคนเม้นไม่ดี
เขาจะชอบตอน
ฉันเหมือนไหมล่ะ
อ๋อ
กิน ทำอะไรไม่ได้หรอกทำให้ผมจนทำให้ผมไม่มีกิน ทำให้ผมต้องเปิดบัญชีรับบริจาคโอเค เป็นไงครับสาวๆ
ถ้าเขาโมโหไม่มาก
ผมหล่อไหมครับ
โมโหมากเขาก็ลงไหล เขาก็มาใหม่
<laughs> เธอยิ้มตลกอ่ะ
เขายิ้มแบบนี้จริงๆเงี้ย แล้วก็ ดึงกางเกงอีกนิดนึง
จับผมจับผม สองข้างนี่ก็ต้อง
เป็นไงครับ ผมพี่ หล่อไหมครับ
พี่ปูต้องไปดู
ผมหล่อไหมครับ
พี่ป๊อปแกชื่ออะไรครับผม พี่ป๊อปอะไรครับผม
แก้มผมเป็น
อ๋อคุณเป็น FC ของ
แฟนคลับตัวจริงเลยนะจริง
ชื่อพี่ป๊อปนะ
ถ้า ดีไหมล่ะใครได้ดูเหมือนหนู
พี่ป๊อป
ใครได้ดูเหมือนหนู
ผมชื่อพี่ป๊อปอะไรครับผม พี่ป๊อปอะไรนะ
อุ้ยขอบคุณครับ
พิมพ์ไปก่อนได้พี่ป๊อปนะพี่ปู
ขอบคุณครับ ป๊อปสยาม
ป๊อปสยามนี่เขาบอกไงฮะ
ๆคือผมเห็นคลิปอยู่คือเหมือนแบบแก้มผมเปิดให้ดู
ป๊อปสยาม
น่ารักดี